สนับสนุนโดย Go Canada ให้คำปรึกษาด้านศึกษาต่อต่างประเทศ
ช่วง Go World Class ของ Thailand Corridor ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กับคุณป๊อปที่เราให้ฉายาว่าคุณป๊อปจาปานาน่าเนี่ยนะคะอย่างสนุกสนานที่เดียวที่เกี่ยวกับเรื่องราวของญี่ปุ่นแต่ยังมีอีกมากมายที่น่ารู้จริงๆเพราะเป็นประเทศที่ขลังนะในหมู่มวลของประเทศเอเชียของเราแล้วคุณป๊อปอยู่ที่นี่กับเราวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุสุมาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เราอยากจะเล่าต่อกันสักนิดนึงว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันถึงว่าจะก้าวเข้าไปสู่ตอนนี้เข้าไปละ
ครับ ครับ
แล้วถ้าเราไปโดดเดี่ยวไม่มีคุณไปด้วยเป็นคุณแล้วเราอุ่นใจแหละ
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่มีคุณป๊อปไปเอาทำยังไงแนะนำยังไง
อ๋อ ขั้นแรกเลยนะครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ย การคมนาคมของเขาทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เขาจะมีเรียกว่า JR
อืม
นะครับเป็น Japan Rail นะครับเป็นรถไฟเขาจะเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ในการเดินทางทั่วญี่ปุ่นมีทั้งหมด
อ๋อ
47 จังหวัด
อืม
การเดินทางของญี่ปุ่นสะดวกสบายมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นคนไทยถ้าอยากจะท่องเที่ยวแบบ backpack หรือ ที่ไม่ได้ใช้บริการทัวร์ก็ดี มันมีมากกว่าที่เราคิดนะครับแต่คุณต้องทำการบ้านหน่อย
อืม อ๋อ
แต่ว่าผมรับรองว่าตรงนี้เป็นอีกมุมมองที่สนุกมาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟหัวจรวดต่อนู่นต่อนี่
อ่า
ยังมีรถบัสชาร์เตอร์มีเครื่องบินภายในประเทศ
ค่ะ
มีอีกหลายเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึงในประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับแต่ผมย้ำนะครับว่าถ้าไปแบบนี้ต้องทำการบ้านให้เรียบร้อยจากประเทศไทยว่าอย่างน้อยก็ยังคิดก่อนนะครับว่าเมืองนี้ไปเมืองนี้เมืองนี้เอาเข้าสนามบินนี้ออกสนามบินนี้
อืม
แล้วก็ปรึกษาดูอย่างหนังสือเดี๋ยวนี้มีหนทางหลายอย่าง
ค่ะ เวลาไปเนี่ยเราก็ห่วงกับท่านผู้ชมที่บางทีถ้าไปโดดๆเดี่ยวๆเนี่ยจะมีพวกมีอิทธิพลหรือเป็นอะไรแบบแท็กซี่แล้วอะไรอย่างนี้น่ากลัวไหมคะ
นะครับ ครับ ครับ อ๋อ ครับ ญี่ปุ่นนะครับ
ต้องยังไง
เป็นประเทศที่ไม่มีคำว่ามาเฟียในแอบแฝงในนักท่องเที่ยวเท่าไหร่
อืม
นะครับค่อนข้างปลอดภัย นะครับชนิดที่ว่ามากดีกว่าอย่าเรียกว่า100%
อืม
นะครับแต่เทียบกับทั่วโลกแล้ว ขออย่างเดียวให้ของหายในที่ของร้านอาหารภัตตาคารรับรองได้คืน
อ
นะครับจากประสบการณ์เขา
ืม อืม
นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวที่เขาเราไปเนี่ย เราเนี่ยจะต้องมีกระเป๋าสัมภาระเดินทางไปหลายๆอย่างนะครับเราก็ต้องออกแบบตัวเราใช่ไหม
อืม
วันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าฉันจะ backpack
อืม
คุณก็ต้องเอากระเป๋าสัมภาระที่สะดวกสบาย วันนี้ถ้าถึงแม้จะ backpack แต่เรากำหนดแล้วเราอยู่ในโตเกียว3วันอ่ะเราก็ควรจะเข้าไปโรงแรมเอากระเป๋าวางให้เรียบร้อย นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นมีมากมายหลายเมืองมากนะครับแต่ว่าเนื้อหาตรงนั้นผมคิดว่าหลายๆท่านที่เป็นลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจไปญี่ปุ่นคงทำการบ้านดีแต่ผมอยากอธิบายเรื่องชินกังเซ็น
อืม อืม อืม
ให้รับฟังเหมือนกันว่ามันสะดวกตรงไหนดีกว่า
อืมอืม
นะครับ
อะไรคือจิงกังเซ็นเนี่ย
ชินกังเซ็นคือรถไฟหัวจรวดความเร็วสูง
ฟังไม่โฉมเลย อ๋อเจ้าอ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งวิ่งได้เนี่ยเอาเป็นว่า 200-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยโดยวิ่งโดยล้อมันไม่มีแต่มันลอยโดยแรงผลักดันของแม่เหล็กแล้วพุ่งหน้าไปข้างหน้า
อืม เลอ โอ้อันตราย
smooth มาก
smooth มากอื
smooth มาก
ม
แต่ที่ทุกคนไม่เคยทุกท่านไม่เคยได้ยินนะฮะผมอยากจะเล่าเรื่องชินกังเซ็นตรงนี้ดีกว่า
ใช่ดี
ไอ้เรื่องการจองการอะไรเดี๋ยวผมคิดว่าทุกท่านทำการบ้านได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่วันนี้ trick หนึ่งเคล็ดลับหนึ่งที่ผมอยากอธิบายให้ฟังว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นชินกังเซ็นถึงเป็นหัวใจหลักทำให้คนญี่ปุ่นเดินทางได้ทั่วประเทศ
อืม
ถ้าเราทำการบ้านดีแล้วเดินทางด้วยของมัน จะมีผลประโยชน์มหาศาลยังไง
อืม
ผมจะเอาชินกังเซ็นมาเปรียบเทียบกับเครื่องบินในประเทศเขา
อืมอืม
นะครับ พี่กุสุมาลองคิดนะครับ บนเครื่องบินมีเก้าอี้แบบ First Class แบบ Business Class Economy ชินกังเซ็นมีด้วยครับ
มันชินกังเซ็นเนี่ยนะ โอ้ว้าว
นะครับ เครื่องบินบินเร็วกว่าแต่คุณต้องไปเช็คอินล่วงหน้านานมาก
อืม
แต่ญี่ปุ่นชินกังเซ็นออกทุกชั่วโมงจองตั๋วทางอินเทอร์เน็ตได้ซื้อมีตั๋ว ticket ซื้อแบบระบุที่นั่งแบบฟรีที่นั่งมีตู้ โบกี้ที่ดูดบุหรี่ได้ดูดบุหรี่ไม่ได้
อืม อืม
บนเครื่องบิน no smoke เท่านั้น
อืม
นะครับท่านที่ไม่ได้ดูดบุหรี่เราจะได้เตรียมตัวถูกว่าฉัน no smoking
อืมอืม
นะฮะ บนเครื่องบิน โทรศัพท์ได้ไหมครับ
บ่ได้
ชินกังเซ็น
ได้เลย
มีตู้หยอดด้วย
ว้าวอู
เห็นไหมฮะ เราตกรถตกลากำลังจะไปโรงแรมที่พักมีตู้หยอด
้ อืม
นะครับ บนชินกังเซ็นมีรถเข็นขายขนม บนเครื่องบินก็มีบริการ
มีบริการที่เขาต้องซื้อกันอย่างนั้นอ่ะ
ถูกต้องนะครับ
<laughs>
บนชินกังเซ็นมี USB ต่อให้เราทำงานบนโน้ตบุ๊กได้
ว้าว
มี Wi-Fi เปิดของเราได้เครื่องบินมีไหมครับ
ยอดเยี่ยมมากอันนี้ครับนี่อันตรายครับต้องรีบปิดก่อนนะครับว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะครับ เห็นไหมครับ คุณจะนั่งยังไงก็แล้วแต่ เครื่องบินคุณก็นั่งอย่างนี้ครับ แต่สำหรับ ชินกังเซ็นเป็นครอบครัวปรับเบาะหันหน้าเข้าหากัน เครื่อง
อยากไปอ่ะ
บินทำได้ไหม
เออไม่ได้ละค่ะตัวแข็งหลังปวดกันนะเนอะเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ได้ นะครับ เดินทางนะครับ 700กว่ากิโลเงี้ยถ้าเป็นรถเราเชียงใหม่กรุงเทพว่าเป็ดมี10ชั่วโมง700กว่ากิโลญี่ปุ่นชินกังเซ็นเนี่ย
ค่ะ
เต็มที่3ชั่วโมง
เครือข่ายไปทั่วประเทศไหมขอโทษทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ ทั่วประเทศเลยครับ
โอ้
นะครับผมถึงได้บอกว่าชินกังเซ็นเนี่ยมีอะไรมากกว่าที่เครื่องบินไม่มี
อืม
แล้วปริมาณเขาเนี่ย ใช้มหาศาลเพราะประเทศญี่ปุ่นมีกุศโลบายในการที่ว่าเขาไม่นิยมให้เขาขับรถทางไกล
โอเค
เพราะเขาทำเป็นถนนทางหลวงหมดแล้วต้องเสียค่าทางด่วนเป็นหมื่นๆบาทเลย
อันตราย โอ้
คุณต้องเติมน้ำมัน
โอ้
คุณต้องเสียค่าทางด่วน ขับเพื่ออะไรเหมือนคนญี่ปุ่นก็ถามจะไปเชียงใหม่นะขับรถ12ชั่วโมงคนญี่ปุ่นมองหน้า
ยอดเยี่ยม
ขับไปทำไม
อืม
อันตราย
อืม
สิ้นเปลืองน้ำมัน นี่คืออยากฝากให้ อยากให้มีความหวังในประเทศไทยที่มีรถไฟ
อืมแหมดีจังเลยสมมติเราไปเจอกับเพื่อนญี่ปุ่นนะ
นะครับ ครับ
อันนี้โอเคละเราจะไปชินคังเซ็นเนี่ย
อ่าฮะ
ไปในรถแล้วไปเจอเพื่อนนี่เราก็สไตล์ไทยๆของเรานะเราอยากรู้คนญี่ปุ่นนี่เขาเราต้อง
ครับ ครับ
associate กับเขายังไงคบกันยังไงเพื่อจะให้ถูกใจกันเราก็รู้ว่าเขาเป็นประเทศที่มีระบบระเบียบประเพณีวัฒนธรรมพอสมควรนะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ขั้นแรกเลยนะครับถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วยังรู้จักกันแล้วหน้ายังจำกันได้ภายในปี2ปีก็โอ้มันก็คือเป็น friend ปกติไปอันนี้เราไม่เล่าแต่ถ้าในกรณีที่
อ่า อ่า
เคสที่ว่าเรากับเขาไม่เจอกันแบบสัก12ปี
เออ
เราก็หน้าเปลี่ยน
เออ
เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่เราไม่มั่นใจว่าใช่ไหมเอาละอันนี้สำคัญแล้วครับ
เออ อืม
ไม่ใช่เข้าไปเหมือนคนไทยขอโทษนะแตะไหล่ ยูชื่ออะไร
<laughs>
อันนั้นไม่ได้เลยนะเขาไม่โกรธนะไม่โกรธแต่ว่า
เออ ไม่ได้อ๋ออ๋อ ไม่ชอบ
เขาจะมีความรู้สึกว่าถึงเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เออเออ
เดินเข้าไปตรงๆกับบอกคนญี่ปุ่นเพราะว่า เขาจะมีความระแวงอยู่เหมือนกันในการที่เราเป็นต่างชาติเข้าไปมาเพื่ออะไรนะครับ
อ่า
สิ่งหนึ่งคือญี่ปุ่น เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าไง safety มากปลอดภัยมากกับชีวิตแล้วก็คุณค่าทุกอย่าง เราเดินเข้าไปของตรงเลยครับแล้วก็ โค้งเลย พูดภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ได้เท่าที่เราจะทำได้แต่ว่าควรจะแนะนำตัวเราเองก่อน
อืม อืมอืม
Excuse me ภาษาญี่ปุ่นถ้าเราพูดได้ก็พูดไปผมเป็นคนไทย
อืม อืม ไหนเราพูดภาษาญี่ปุ่นดิ
I'm Thai すみません私タイ人です
อ่า อ่า
私の名前はポップと申します
อ่า
失礼です
はい
あなたの中田さんですか
อ่าให้อ่า
เขาก็
เขาก็
ก่อนที่เขาจะรู้เราอ๋อเขารู้เราแล้วอ๋อเราเป็นคนไทยผมชื่อป๊อป
รู้แล้วอ๋อ อ่า
แต่ว่าผมคิดว่าท่านชื่อคุณนากาตะหรือเปล่าครับ
อ่าฮะ
ถ้าเขาไม่ใช่
เออเนาะ
คนญี่ปุ่นก็อ๋อไม่ไม่ไม่แล้วเขาก็จะดีทันทีก็ผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่า อ๋อ
แต่คนญี่ปุ่นเวลาปฏิเสธเราจะเข้าใจได้ว่าเอ๊ะ yes no
อืม
ญี่ปุ่นปฏิเสธอะไรค่อนข้างง่ายครับพี่
อืม
<laughs> ญี่ปุ่นนี่ถ้าไม่ใช่
น่าฟังนะเวลาคำปฏิเสธไม่
คนไทยเขาไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าสนุกสนุกเขาเรียกว่าเพกเกะ
อ่า
อะไรที่ใช่เขาจะเขียนวงกลมคือโอเคอย่างนี้แต่ที่ไม่ใช่คือกากบาท
อ่า อ่า
คุณใช่คุณนากาตะไหมถ้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อย่างนี้อย่างนี้ถ้ามันไม่ใช่ขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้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 เลยนะครับบางคน
มารยาทอย่างเช่นเอาใช้เท้าชี้ของอะไรฮะ
<laughs> ไม่ใช่
อย่ามายุ่งไง
จะเริ่มไล่นิ้วขึ้นมา
เออเนี่ยเราจะมีไหมไอ้ที่ใช้อย่างของเรานะจำไม่ชอบใช้เท้าชี้อะไรอย่างนี้มีไหมครับประเพณีแบบนี้
นะครับ ครับ ครับ เรื่องการใช้เท้าสื่อสารนี่ต้องขอเลยนะครับว่าตัดทิ้งออกไปเลย
สื่อสารกันไง เขาก็เมน
ไม่ดีทั้งเขาและเรา
แล้วเรา
นะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้เข้มงวดเท่าเราแต่เขาอ่านออกเลยว่าเราทำอะไรอยู่กับเขา
มีอะไร อ๋อ
นะครับตรงนี้ต้องขอให้ตัดทิ้งออกไปได้เลย
แล้วเราจะต้องทำยังไงอะไรวิธีไหนนอกจาก
ผมอยากจะคุยเรื่องการใช้เท้าตรงนี้อีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เป็นเคล็ดลับอันนี้แทรกนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ถ้าคุณไปญี่ปุ่นดีๆแล้วคุณไปมองที่เท้าเขาเอ๊ะคุณป๊อปพาไปดูเท้าญี่ปุ่นทำไม
เออ
ญี่ปุ่นจะให้เกียรติทุกสถานที่มากเขาจะไม่ใส่รองเท้าแตะไปที่สาธารณะเลย
โอ้โห
พอเรามองเท้าปุ๊บเราจะเห็นเลย
อ๋อ ไม่เห็นนิ้วเท้า
ใช่ครับ
แน่นอน
เขาจะใส่จริงๆคือตอนฤดูร้อนประมาณเดือนสิงหาซึ่งมันร้อนจริงๆแล้วเขาใส่ขาสั้นนานๆที่เขาจะใส่แต่ยังไงประเพณีของญี่ปุ่นเขาจะใส่ให้เกียรติสถานที่ทุกที่เพราะเขา มีความสำคัญกับการที่ต้องแต่งตัวออกนอกบ้าน
คุณป๊อปกำลังจะบอกว่าคนไทยเองก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้
นะครับ ถูกต้องครับ
ไม่ควรจะใส่รองเท้าแตะไปในที่ที่ต่างๆ
ใช่ครับ เช่นเราใส่รองเท้าแตะใส่ได้แต่บางทีเราไปใส่ที่ป๊อปกำลังจะบอกอย่างนี้พี่กุสุมาเช่นเราขึ้นรถไฟแล้วเราได้ที่นั่งโอเค เราใส่รองเท้าแตะเอาขาขึ้นมาวางบนเบาะ
อืม
ผมว่าอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว
อ่า
<laughs> ประมาณนี้ครับ
อ่า
แค่เราใส่รองเท้าแตะแต่เราไม่ได้ทำมารยาทที่ไม่ดีมันก็ไม่มีปัญหา
อืม
แต่แบบพอเราใส่รองเท้าแตะเรามีความรู้สึกสบาย
อืม
เอาเท้าไปวางพาดบ้างและเอายกไปวางตรงนั้นบ้างและโทษทีบางทีไปกันพี่น้องหรือสามีภรรยาซีกันจัดเลยโทษนะเธอเอาขาพาดเธอทีแต่เท้าไปชี้
อ๋อแค่ชี้ก็ไม่ได้ละปลายเท้าชี้ก็ไม่ได้ละโอ้นะคะ
อีกเบาะหนึ่ง มันไม่ดีครับมันไม่ดี
อยากให้คุณป๊อปก่อนที่เราจะลากันไปในสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าเราจะมีโอกาสก็อาจจะได้พบกันอีกสัปดาห์นี้เนี่ยลองเล่าให้คุณผู้ชมหรือสรุปอะไรให้ฟังหน่อยสิว่าการที่เราจะเข้าไปประเทศญี่ปุ่นแล้วอยู่ที่นั่นเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ ได้เลยครับ ได้เลย ครับ ครับ
เราต้องทำอะไรบ้างไปเที่ยวยังไง
แท้จริงแล้วนะครับก็การไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีอะไรให้เราต้องยากเล่นเลยเพราะว่าประเพณีเนี่ยมันเป็นประเทศเอเชียด้วยกันแท้จริงแล้ว การที่เราโค้งหัวก้มหัวรู้จักขอโทษขอบคุณญี่ปุ่นเขารับรู้ได้
อืม
นะครับแค่นั้นเองแต่มารยาทหลายๆอย่างอยากจะให้เน้นคือเรื่องระเบียบวินัยการตรงต่อเวลา โดยเฉพาะการต่อแถวไม่แทรกคิว นะครับเวลาอีกเรื่องหนึ่งนะครับบันไดเลื่อนเนี่ย ที่นั่นน่ะเขาค่อนข้างที่จะวุ่นวายในการทำงานเร่งรีบนะครับ เขาก็จะมีเมืองนี้เมืองนี้เวลาเขาไม่รีบเขาจะขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยชิดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเพราะอย่างเมืองโอซาก้าก็จะชิดฝั่งหนึ่งโตเกียวชิดฝั่งหนึ่งให้เราไม่รีบชิดฝั่งตามเขาซะ เพราะว่าคนที่ทำงานรีบเขาจะได้วิ่งขึ้นไป
อืม โอ้
ซึ่งคนไทยเราไม่ได้คิดอะไรแต่เป็นเล็กๆน้อยๆเราก็ยืนขวางเขาเหมือนโลตัสบ้านเราเลยตามห้างสรรพสินค้าบ้านยืนเขาจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้
อืม
ซึ่งถามว่าคนไทยบอกไม่เห็นจะซีเรียสเลยแต่นั่นแหละครับถือว่าเสียมารยาทมากเลย
อืมโอเค
นะครับ
นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นเรื่องที่น่าฟังแล้วน่าสนใจทีเดียวคาดไม่ถึงนะคะว่าในหลายๆอย่างมนุษย์ที่อยู่ในเอเชียด้วยกันเนี่ยเราก็มีคนละวัฒนธรรมคนละสิ่งที่เราต้องเจอกันสัปดาห์นี้ขอบคุณมากโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ
ครับ ครับ ได้แหมเสียดายจังยังมีอีกเป็น เยอะแยะมากเลย
เยอะเลยต้องแต่ให้ดีก็ต้องไปทัวร์กับคุณนั่นแหละ
<laughs> นะครับ อ๋อดีมากเลยครับ
<laughs> นะคะแล้วเจอกันจ้ะ
ถ้าไปทัวร์ผมก็ไม่ต้องต่อแถวนะฮะเดี๋ยวผมไปรับถึงบ้าน <laughs> นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากโดโมอะริงาโตโกไซมัสขอบคุณ
โคจิระโคโซ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ